วิธีเปิดป้องกันบัญชี 2 ชั้นของ Wise นะครับ ให้เรามาที่ Profile เสร็จแล้วเรามาที่เมนู Setting นะครับ กดเข้ามาเลย หลังจากกดเข้ามาแล้วให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เราก็จะเห็น two step verification นะครับ ให้เรากดมาที่เมนูนี้ได้เลย หลังจากเรากดเข้ามาแล้ว เราจะเห็น change two step นะครับ ให้เรากดเข้ามาที่ change two step ได้เลย หลังจากกดเข้ามาแล้วให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เราก็จะเห็น Authenticator นะครับ บริเวณนี้ให้เรากดเข้ามาเลย หลังจากกดเข้ามาแล้วระบบจะแจ้งให้เราโหลดแอปพลิเคชัน Authenticator นะครับ เสร็จแล้วกด Start หลังจากกด Start แล้วจะมี SMS ส่งไปที่โทรศัพท์มือถือนะครับเราเสร็จแล้วกด Done หลังจากนั้นเราจะเจอQR code ให้เราทำการเปิดแอป แล้วก็ทำการสแกนได้เลยนะครับ หลังจากสแกนแล้วให้เรา เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะมี continue หลังจาก continue แล้วให้เรานำเลข 6 หลักที่แอป Authenticator ใส่เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วกด confirm เรียบร้อยแล้วนะครับ